เฮาก็สิล้างพริกนะจ้า ล้างพริกล้างหอมเอาไปย่าง เฮาสิทำน้ำพริกปลาร้าหล่นกันนะคะ วันนี้ ล้างพริกไปย่างนะจ๊ะ เฮาบ่ได้จุดเตา เฮาก็สิเอาอันนี้ล่ะ ไปย่างเตาเอา ขั้นตอน ถ้าเฮาจุดเตาเนาะ มันมีเตามันก็สิง่าย เตาหมู่บ้านบ่ได้ย่างไว้ เราใช้เตาอบ เตาอบ โอ้ย เฮาใส่เตาอบย่างนะจ๊ะ เอา โอเค อันนี้ก็คือปลาทูของเฮาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเลือกเอาปลาทูจักสองโต ปลาทูนึ่งเด้อจ้ะ เฮาสิเอาไปย่าง จริงๆ บ่ย่างก็ได้เด้ เพราะว่ามันเป็นปลาทูนึ่งมาแล้ว แต่ว่าเฮาสิย่างให้มันหอมเนาะ เฮาก็สิเอาสองโตเนาะจ้ะ สองโตใหญ่อยู่เด้เนี่ย บักใหญ่ พี่นางเอามาแต่ไทย เดี๋ยวเราจะย่างกัน อันนี้ก็คือเครื่องปรุงของเฮานะจ๊ะ บ่มีหยังหลายดอก มีบักพริกหยวก เฮาสิตำพริกหยวกกับปลาทู แล้วก็อันบักกะทิ น้ำปลาร้า เดี๋ยวเฮาตำกันก่อน แกะปลาทูใส่ อู้ย ปลาทูนึ่ง โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน นึ่งเราก็เอามาย่าง เอามาย่างเตาอบ เฮาแกะปลาทูแล้วเฮาก็ตำเนาะจ้ะ ตำละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่ก็บ่เป็นหยังดอก อันนี้พริกหยวก แล้วก็หอมที่เฮาย่าง กระเทียม ปลาร้าหล่นอีหยังมันคือจั่งมีปลาทูบัด เฮาใส่น้ำมันนิดหน่อยเด้อจ้ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วเฮาสิเอาปลาทูที่เฮาตำกับพริกหยวก เอาลงไปผัดนะจ๊ะ ผัดให้หอม เอากะทิใส่ กะทิใส่เลย สูตรผู้ใดวะเนี่ย เดี๋ยวเราสิใส่ปลาร้าลงไปเนาะจ้ะ กะเอา เอา 2 ช้อนก่อน เดี๋ยวมันจะเค็ม ปลาร้าหล่น แต่ใส่ปลาทู ใส่กะทิ เฮ็ดแบบไทยเนาะ ปลาร้าหล่นลาวเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้ แต่ว่าสมัยเรียนน่ะ ตอนเรียนอยู่ ม.6 กินนำหมู่ เขาทำแบบนี้มันอร่อย เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำปลาร้าอีกเนาะจ้ะ รสชาติมันยังไม่เค็ม ที่เราใส่น้ำกะทิหลายๆ นี่ เพื่อที่ว่าเราสิได้ซดเด้ ชิมก่อนจ้ะ แซ่บ เค็มๆ มันๆ นัวๆ บ่ได้ใส่หยังหลาย <coughs> ใส่แต่ปลาร้ากับเกลือ ใส่น้ำปลานำจักหน่อยนะจ๊ะ ให้มันนัว นัวๆ เค็มๆ มันๆ กินกับผัก แค่นี้ละจ้า ปลาร้าหล่น ต่างแดน แซ่บคือเก่า กุนเอเลนัวอัวตัว